สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีหนึ่งรอบครับผม ช่วงเที่ยงฮะพักเบรกพักเที่ยงนะฮะเมื่อกี้ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยอ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ลำที่สองครับลำที่สองเซตที่สองกับยีราฟซิ่งตัวสูงนะครับงานเลเซอร์หยอดแดง นะครับ อ่ายางสองหกห้าทับหกสิบนะครับขอบสิบแปด นะครับ อ่าชุดอุปกรณ์สีน้ำเงินตัดจำเลยน้ำเงินตัด ยางเลยตัดล้อเลเซอร์ ที อี สามเจ็ดเลเซอร์หยอดแดง นะครับคุณลูกค้าจากบางเขนนะครับ เปลี่ยนล้อใหม่ทดแทนล้อ เก่านะฮะที่มันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับมาจัดเป็น ที อี สามเจ็ด นะฮะขอบสิบแปดอ่าเซตนี้เป็นเก้าครึ่งสิบครึ่ง นะครับอ่ากับ ดีแม็ก เก่านะครับอ่าสาย ดีแม็ก เก่าเอามาปั้นแล้วหล่อนะฮะอ่าของผมก็ ดีแม็ก เก่าเหมือนกันแต่เป็นตัวเตี้ย นะครับอ่า ของคุณลูกค้าเป็นรถตัวสูงเพราะฉะนั้นต้องเหมาะกับยางสองหกห้าทับหกสิบนะครับสองหกห้าทับหกสิบทับสิบแปด นะครับ ตรงรุ่นของรถตัวสูงเลยต้องใช้ยางเบอร์นี้นะครับเบอร์อื่นมันจะ หลวมหน่อยๆนะฮะนอกจากว่าจะย้ายแหนบนะครับ อ่าเบอร์นี้สองห้าทับหกสิบหนาๆนุ่มๆขับสบายเจอหลุมรูดเลยฮะ รูดเลยนะครับนี่ งานเนียนๆจับๆสีปีใหม่สีเข้มๆนะครับ เลเซอร์แดงๆเด่นๆนี่ฮะแบบนี้ครับ อ่าปั๊มตัวหนังสือครบตัวอักษรครบนะฮะ คมๆไม่มีขาด นะครับกับยางสองห้าหกสิบ นะฮะปียี่สิบนะครับผม เซตนี้ จัดโปรโมชั่นสู้โควิดเหมือนเคยนะครับ จากปกติราคา หนึ่งหมื่นอ่าสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับเซตนี้ก็เหลือหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับ เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด เลเซอร์หยอดแดงกับยางสองหกห้าทับหกสิบนะครับทับสิบแปดพี่ๆนะท่านไหนสนใจ เรียนเชิญเรียนเชิญครับเรียนเชิญ นะ งานจำจำรอรอรอพี่ๆนะอยู่นะครับเผื่อว่า ถึงกำหนดแล้วต้องเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็ก นะครับก็ ลองมาดู ชุดนี้ ฝากเป็นแนวทางอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งเซตอีกหนึ่งลำครับผม อ่าอันนี้คั่นเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยว รอบต่อไปงานจัดส่งต่างจังหวัดอ่าแอลเหนือแอลเหนืออีกแล้ว นะครับแอลเหนืออีกแล้ว นี่ฮะงานสีสวยๆแบบนี้ สวัสดีพี่นาทั้งสี่สิบท่านนะครับอ่าที่เข้ามาเยี่ยมชมอยู่ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับ Facebook YouTube มีพื้นที่ว่างให้พี่ๆนะเข้าไปติดตามนะฮะเข้าไป subscribe กัน นะครับ จะได้ ไม่พลาดคลิปจำจำรอๆของผมนะครับเผื่อว่าจะได้เป็นแนวทางให้พี่ๆนะนะได้นำไป ปรับปรุงปรับแต่งรถอันเป็นที่รักนะครับผมเนี่ยดุมล้อพ่นสีเรียบร้อย นี่ฮะ ชุดนี้ยางสองหกห้าทับหกสิบทับสิบแปดนะครับกับเซ็ตชุดสู้โควิดนะฮะสู้โควิดช่วงนี้วิกฤตหาเงินยากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหั่นราคาต้องเทครับ จาก สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะฮะเซตนี้ แม็กพร้อมยาง นะครับก็เหลือราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะราคาจับต้องได้ราคากำลังน่ารัก นะครับผม พี่ๆนะท่านไหนสนใจเรียนเชิญมาที่ร้านได้เลยนะฮะร้านเปิดทุกวัน นะครับ ถ้าไม่ทราบเส้นทางเส้นทางมาไม่ถูกเนี่ยโทรเลยครับศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับผม นะ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดขอบคุณที่ช่วยแชร์นะครับ โอเคขอบคุณมากงั้นผมรบกวนเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ